สวัสดีครับที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้ ก็คือเปลือกหอยเชอรี่นะครับ ซึ่ง ทุกเปลือกนะครับ จะอยู่ บริเวณหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมาจากไหนให้ฟังนะครับ เปลือกหอยเชอรี่มีค่อนข้างจะ เยอะมากมายเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ไม่ได้เก็บขึ้นมาเองนะครับ เปลือกหอยพวกนี้ เกิดจากนก นกกระปูดครับ นี่ นกกระปูดทั้งนั้นเลยครับ หลังบ้านผมมี นกกระปูดอยู่คู่หนึ่งผัวเมีย ชอบเอา หอย มากิน แล้วก็ ทิ้งเปลือก ไว้ ให้ผมเหยียบนะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านบนก่อนนี่ครับ ที่อยู่เขาจะอยู่ต้นไม้หลังบ้านเนี่ยครับ หลังบ้านผมจะเป็น ต้นไม้ทั้งนั้นเลย มีนกหลายชนิดครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นต้นมะม่วงหนังนะครับ ต้นใหญ่สูง แล้วก็นี่บริเวณบ้านนะครับ ที่เราอยู่นี่จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครับ เยอะ กิน นกกระปูดนี่มันกิน หอยเยอะมากเลยครับ ในบริเวณหลังบ้านนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าเพราะว่า เปลือกหอยเยอะ นี่ นี่นะครับ นี่ครับหอย เปลือกหอย นะครับ อุ๊ยนี่ อุ้ยเหยียบเปลือกหอยแล้วนี่ ครับ อุ้ย มีแต่เปลือกหอย มีนกกระปูด ดูมันเอามากินครับ ดูมันเอามากินครับ สองผัวเมียมัน เห็นไหมครับ และขยันหาด้วยนะครับ สองตัวครับ ร้องก็เสียงดัง ทำเหมือนบ้านมันเองครับ โอเคครับผม มาฟ้องครับ นกกระปูดสองผัวเมีย ชอบ กินหอยเชอรี่